โห ห้องลับของพี่นี่สุดยอดไปเลย มีขนมเยอะแยะ เหมือนยกเซเว่นมาไว้ที่โรงเรียนเลยอะใช่ไหมมอน
ใช่ขนมน่ากินมาก
ดูหน้าก็รู้โอ้โห อร่อย
ใยไหมชวนเล่น เย้ มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย ก็ทำอะไรกันอะ มันดูสิมันดู
จริงด้วย
ไปแอบดูกันไหม
เมื่อกี้ เยอะชมรายการนะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้เหมือนกันเราเข้าไปหาเขากันไหม
ได้แล้วจะเหมือนอยากรู้
ได้งั้นเราไปบุกห้องเขากัน อยากรู้จังเขาทำอะไรกันแน่
เฮ้ยน่าจะอย่างนี้จะอย่างนี้ โอ้ตรงนี้มันดูเก๋ดีนะ
เขาจัดเซเว่น
เขาจะจัดเซเว่นในโรงเรียนเนี่ยนะ เสียงมันมาจากไหนอะ
ใช่ปะ
ต้องเปิดเลย
เสียงมันมาจากไหนอะไม่เห็นจะมีทางเข้าเลย
จริงด้วยเสียงมาจากไหน
เอ๊ะเดี๋ยวนะเปิดได้ด้วย
เฮ้ยเข้าไปเลยไหม
โอเคงั้นเข้าไปเลย
เฮ้ย เด็กเด็กรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ในนี้อ่ะ
ได้ยินเสียงมันตั้งแต่ไกลใครจะไม่ได้ยินเล่า
โอ๊ยเห็นแล้วก็รีบไปซะไม่ใช่เรื่องของเด็ก
แต่ถ้าพี่ไล่หนูอ่ะหนูจะไปฟ้องครู
ใช่ฟ้องครูแน่
ทำไงดีวะแก
ให้เข้าอยู่ได้เปล่าวะ
เข้ามาเร็ว
เออเข้าเถอะ
เข้ามาแล้วก็อยากกิน
โห ห้องลับของพี่นี่สุดยอดไปเลยมีขนมเยอะแยะเหมือนยกเซเว่นมาไว้ที่โรงเรียนเลยอ่ะใช่ไหมมอน
ใช่ขนมน่ากินมาก
เอางี้เด็กๆฟังนะหยิบขนมคนละ1ห่อ2ห่อแล้วก็ออกไปข้างนอกเลยเข้าใจไหม
ไม่มันจะอยู่ในนี้
ไม่เหรอ ถ้า3ห่อล่ะ
ไม่
4ห่อ
ไม่
5
ไม่
ตายแล้ว โอ้ อยู่อันนี้ก็อยู่แล้วกัน ต้องหาวิธีเสียงดัง
เฮ้ยแต่ห้ามเสียงดังนะ
มอนเสร็จพวกเราแล้วเข้าไปหยิบขนมกัน เลย
เฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อนหยิบคนละห่อกันก่อนตอนนี้ถ้ากินกันหมดมันหมดเร็วเข้าใจไหม
ใจ
อ่ะไปหยิบ
หยิบเลยคนละห่อ เอาดิ
อ่ะพวกเราบ้างละ
เอาดิ
กินดีวะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยกินไม่มีเลยเหรอ
เออดิทำไม
มีการน้ำร้อนอยู่แล้ว
กินด้วยดิ
เอาดิเอานี่ดีกว่า
เฮ้ย นี่ดีกว่า
พี่แล้วหนูกินได้ยังเนี่ย
อ่ะกินก็กิน
เย้
โอ้ย เด็กๆด้วยนะ
โอ้โห แย่งน้องกินเหรอ
ไม่ใช่อะข้าวผ่านทาง
ของหนู
เบบเลย
อืม
ถ้าพี่ทำอีกอ่ะฟ้องคุณนะ
โอ้ยจะฟ้องอะไรนักหนาเนี่ยขนมนี้ตั้งเยอะมาขอหน่อย มา
กินของเราโตมากแกะ
ต้องมาม่ากันดีกว่า อาหารที่ใช่ ของที่ชอบ
โอ้
หูอะไรหูอะไร
หอมอร่อย
โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนนะ คืออะไร เออทำไมเธอแกะง่ายวะ
แรงแบบใด
อะไรแบบนี้แหละทั่ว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  เคยใช้เขาชงกันไหม
เผ็ดไม่ไหว
เห็นไหม
ร้อน
โอ้ ร้อนร้อน
อุ้ย
เผ็ดไม่ไหว
พี่น้องเผ็ดอ่ะพี่มีน้ำเปล่า
พี่ไม่มีน้ำเปล่านะแต่พี่มีน้ำอื่นอะ
หนูขอน้ำให้น้องหน่อยได้ไหมน้องเผ็ดมากเลยอะค่ะ
เอมอนน้ำอะไรเลือกเลย
น้ำโค้ก
ได้
โอเค
แต่เผ็ดกินกับคงมันทรมานมากเลยนะ
อันนี้เอา
นี่ด้วยกัน
ไม่เป็นไร เออ
แกะยังไง
เดี๋ยวพี่แกะให้ อุ้ย นี่จ้าเยมอน
เก่งจังขอบคุณมากขอบคุณมาก
กินนิดนึง
ประเทศตลาด
เอ้า
เฮ้ย
อะไรน้อง
ทำอะไรอ่ะ
ก็หมดแล้วไง
โอ้ย
เอาหยิบก็หยิบอันสุดท้ายนะอย่าให้มีครั้งที่สาม
เออ สอง
ค่ะ
ว้าวกินเลยแล้วกันนะคะ
ไม่ร้อนบ้างเหรอ
ปาร์ตี้เชียงไฮ้
สีของพี่ดูน่าเผ็ดมากเลยอะ
ใช่ไหมล่ะแต่พี่กินเผ็ดเก่งนะ
ลองชิมไหมให้ลองชิมไหม
ใช่
โอ้ย
เผ็ดอยู่ไหม
หวาน
เหมือนหวานอ่ะ
อร่อย
ทำไม
ดูหน้าก็รู้
ก็ได้
หวานหวานดูหน้าก็รู้ อร่อย ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เป็นไงเป็นไงหวานไหมหวานไหม
หวาน หวานหวานมาก
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่หวานแล้วอันนี้
เอามาตอนไหนอ่ะ
โกหกอันนี้ไม่ได้หวานถ้าไม่ได้หวานจริงอ่ะไม่กินน้ำหรอก ห้ามกินน้ำใช่ถ้ากินน้ำห้ามกินน้ำไม่ให้กินน้ำ
กินขนมตามอาจจะหายเผ็ด
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยขี้โกงครับ
อย่า
ไม่
อย่าเลย
อย่า
เดี๋ยวน้องร้อง
มันกินพริกไม่ไหว
แล้วหมดกินนั่นไหวได้ไงอ่ะถ้าเผ็ด
ทำไมถึงพี่จัดที่นี่ขึ้นมาคะ
ก็เพราะว่าคุณครูไม่กินขนมในห้องพวกเราก็เลยจัดเซเว่นในห้องเรียนขึ้นมาเองเลยใช่ไง
ใช่ ใช่เลยได้กินขนมแบบนี้แหละ
ดูดิชอบปะล่ะ
ก็
เห็นไหมขนาดเด็กยังชอบแล้วพี่จะไม่ชอบได้ไง
ถ้าครูเข้ามาเห็นเนี่ยครูคงชอบแน่เลย
แน่นอนว่าเราโดนไล่ออกจากห้องแน่ถ้าครูเข้ามาเห็นอ่ะ
จริง
ครูวาสนาแกชอบอะไรบ้างล่ะ
เออก็จริง
หม่อนพี่เขาใจดีมากเลยเนาะ เขาให้เรามาในนี้ด้วยอ่ะ
ได้กินขนมอะไร
รอบหน้าพวกเรามาอีกกันไหม
ได้ ชอบ
เฮ้ยพูดอะไรกันอ่ะ
ไม่มีอะไรก็แค่คุยกันตามภาษาเด็ก
มันต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่ๆล็อกเกอร์ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นี่นะ
เฮ้ย มาบอกว่า
เฮ้ย ทำไมอันนี้มันไม่เหมือนอันอื่นวะ เราก็อีดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ประตูไปเลย
ออกไป
เฮ้ยนี่นายสร้างเซเว่นกันเลยเหรอเนี่ย ทำไมไม่บอกกันเลยวะ
ถ้านายเข้ามาคนหมดตั้งแต่5 นาทีแรกแล้ว
เออไม่บอกไง
ได้ไม่บอกใช่ไหม ฉันจะฟ้องครูแน่รอบนี้ฉันมีหลักฐานละ
เราออกไปกันดีกว่า ถ้าครูวาสนามาเห็นเราโดนแน่
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว